เบลล่าราณีพักงานละครมุ่งสู่ทางธรรมแล้วค่ะ เป็นบุญใหม่ของเบลล่าราณีจริงๆค่ะ ในวันนี้เธอได้เผยเรื่องราวดีๆในชีวิตผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพงดงามของเธอและระบุข้อความว่าวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้านางสาวราณีแคมเปญได้มีโอกาสถวายสุวรรณฉัตรประดับนพรัตน์เป็นพุทธบูชาแด่พระรัตนตรัย ณ เจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นศรีสัปปัทวีหรือสะดือโลก ที่เป็นจุดพระพุทธเจ้าในทุกๆพระองค์ได้มาตรัสรู้ณสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ อย่างความปิติในบุญอย่างยิ่ง รวมถึงได้ถวายข้าวมัทุปายาตแด่พระพุทธเมตตา ขอขอบพระคุณอาจารย์สมทบ และพระอาจารย์ดิลนันท์สำหรับโอกาสในครั้งนี้ รวมไปถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่าน ขอน้อมนำพลังของพระพุทธเจ้าและพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาอยู่ในกระแสชีวิตของข้าพเจ้า และขอแผ่บุญสู่กัลยาณมิตรทุกๆท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ